มาค่ะ เรานะคะเจอโควิด แล้วเราก็เจอปัญหาโรคอ้วน เพราะเราเจอโควิด เราต้องกินแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอนมีชีวิตอยู่แค่นี้ถูกไหมนั่นหมายความว่าคุณต้องเจอปัญหาโรค รู้สึกว่าอึดอัดพี่เป็นคนหนึ่งที่เจอ เพราะฉะนั้นพี่จะสรรหากาแฟมากินนะคะ เพราะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วนะคะชอบกินของกาแฟนะก็เลยตั้งใจว่าโอเค ไม่งั้นฉันจะมาไลฟ์สดขายกาแฟราคาที่แบบไม่แพงจนเราไม่สามารถซื้อได้โอเคไหม เริ่มกันนะคะตั้งแต่ยี่ห้อนี้เลยนะคะยี่ห้อนี้ที่พี่กินรู้สึก เขาบอกว่า1และ32นั่นหมายความว่า1ซองใส่คุณ32อย่างโหใส่เยอะมากนะคะมีความประทับใจ ซึ่งเขาบอกว่าช่วยลดน้ำหนักช่วยเรื่องผิวระบบขับถ่าย ซึ่งใส่ให้คุณแบบเยอะมาก แล้วใส่วิตามิน A ด้วยวิตามิน B6 ด้วยช่วยเรื่องเหน็บชา และบังเอิญตอนนั้นช่วงนั้นพี่เป็นโรคเหน็บชาที่มือนะคะต้องไปหาหมอ ตอนแรกต้องฉีดยาเข้าไปในใต้ผิวหนังอะใต้เส้นนะคะก็ดีขึ้นแต่ความชามันยังมีอยู่นะคะแต่ตอนนี้เริ่มชาน้อยลง ก็ลองดูนะคะว่ามันเหมาะกับคุณไหมหนึ่งถุงแบบนี้จะประกอบไปด้วย15ซองเล็กๆนะคะรสชาติบอกได้เลยว่าอร่อยอร่อยยังบอกไม่ถูกถ้าใครซื้อไปแล้วไม่ถูกใจคุณตีคืนมาเลยนะคะคุณตีคืนมาเลยเดี๋ยวคืนเงินให้โอเคไหมนะคะแต่ไม่ใช่กินมา14ซองแล้วเหลืออีกซองมาคืนนะ <laughs> ฮาเลยนะคะโอเคเนาะถ้าเกิดใครสนใจแล้วนะคะพี่บอกได้เลยค่ะราคาไม่แพงจากราคาเต็ม480คุณเอาไปเลย248บาทส่งให้คุณฟรีด้วยนะคะแล้วคุณจะประทับใจมากว่าเฮ้ยกาแฟตัวนี้มันรสชาติเจ๋งจริงๆอย่างที่พี่พูดนะคะเพราะพี่ไม่โกหกเพราะพี่กินจริงนะคะ บอกตามความรู้สึกของเราอาจจะ รสชาติอาจจะแบบเฮ้ยทำไมไม่เห็นอร่อยเท่าที่นั่นเท่าที่พูดแต่ว่า ต้องมีความรู้สึกว่าอร่อยแน่นอนนะคะเพราะพี่ให้แม่ลองชิมนะแม่ก็บอกโอเคเลยนะใครสนใจแล้วก็ทักมานะคะสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะหรือทักมาก็ได้นะคะโอเคเนาะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัว อีกตัวหนึ่งซึ่งเขาปรับสูตรตัวนี้สำหรับเป็น สูตรเร่งรัดสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักแบบเร็วๆจ๋าๆเลยนะคะตัวนี้เราใส่ผงบุให้คุณไปด้วยใส่ตัวดักจับเมือกไขมันที่จะติดตั้งแต่ลำคอจนลำไส้จนไปกระเพาะอาหารแล้วก็ส่วนเกินช่วงเอวช่วงสะโพกส่วนเกินของคุณขับถ่ายมาทางอุจจาระเขาใส่ให้คุณอะไรรู้ไหมเขาใส่เป็นผงบุเพื่อให้คุณอิ่มท้องนานเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอิ่มคุณจะไม่อยากกินจุกจิกอิ่มแล้วคุณไม่อยากกินเยอะถูกไหมมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะใส่ผิวส้มแขกคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วสามารถซื้อได้เลยนะคะถุงใหญ่ๆแบบนี้มี15ซองเล็กๆนะคะถุงนี้ราคาแค่นะคะ248 บาทจัดส่งให้คุณฟรีด้วยคุณสามารถกิน2อันนี้ได้นะคะบางคนบอกว่าพี่หนูก็อยากผิวสวยหนูอยากลดน้ำหนักวิธีการกินของพี่นะคะตื่นเช้ามากินอันนี้ก่อนบ่ายๆสายๆเย็นๆคุณกินอันนี้ตามนะคะไม่ปวดหัวนะคะแล้วไม่ใจสั่นแน่นอน 1,000,000% แล้วนอนหลับไหมหลับ 1,000,000% นะคะโอเคนะ2ตัวผ่านไปตัวที่3พี่อยากแนะนำเป็นปานันชิตาปานันชิตาบอกได้เลยว่า ดังมากๆใน Facebook หรือ YouTube นะคะตอนนี้เขาออกสูตรใหม่มาแล้วเป็นสูตรนี้นะคะพี่ลองชิมแล้วเราพูดถึงตัวแรกก่อนนะรสดั้งเดิมของเขาเลย1ถุงแบบ1กล่องแบบนี้นะคะประกอบด้วย10ซองแบบนี้นะคะราคาอยู่ที่240 บาทจัดส่งให้คุณฟรีถึงบ้านเลยนะคะหรือคุณจะเอาโปรโมชั่นก็ได้5กล่องนะคะ 1,000 บาทจัดส่งให้คุณฟรีด้วยเอาที่เราเบิกบานเอาที่สบายใจแต่บอกได้เลยว่าปานาชิตาอันนี้จะเป็นรสนัวๆนะคะหอมหอมหวานหวานๆนะคะ หอมหอมคือหอมกลิ่นของมะพร้าวหวานหวานมันมันแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กินกาแฟไม่ได้พี่บอกได้เลยว่าคุณกินกาแฟตัวนี้ได้แน่นอนเพราะไม่มีกาแฟรู้สึกรสชาติของกาแฟเลยแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าพี่หนูชอบแบบขมๆจัดๆเลยนะคะบอระเพ็ดเรียกพี่ <laughs> ตัวนี้เลยค่ะขมมากเพราะพี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินขมพี่เลยมีความรู้สึกว่ารสที่พี่ถูกใจคือตัวนี้แต่เขาบอกเขาปรับสูตรใหม่เพราะเขาใส่แบบเยอะมากนะคะ20-30 อย่างเลยในนี้ตัวเล็กๆเนี่ยอ่านไม่หวัดไม่ไหวนะคะเยอะมากเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะซื้อของบรรณชิตาคุณก็ทักมาได้เลยนะคะราคาตัวนี้260 บาทส่งให้คุณฟรีถึงบ้านเหมือนกันบรรณชิตานะคะก็ราคา240 บาทแต่ถ้าเกิดเอาโปรก็5กล่อง 1,000 บาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะโอเคเนาะผ่าน เร็วไปไหมคะ ส่วนกาแฟนะคะตัวนี้อยากแนะนำมากเป็นกาแฟโปรเอสเป็นกาแฟของทางร้านซึ่งเราจงใจสร้างเราใส่ อะไรนะผิวส้มแขกถั่วขาวแล้วก็กระบองเพชรแล้วก็ลูกพรุนทับทิมเยอะมากนะคะเราตั้งใจจงใจสร้างคุณมากแล้วเรารับ ตัวแทนด้วยนะคะใครที่อยากเป็นตัวแทนก็คือ10กล่อง 2,600 แต่ถ้าเกิดอยากซื้อไปชิมก็300ส่งให้คุณฟรีด้วยโอเคไหมนะคะเพราะฉะนั้นกาแฟดี ดีตรงไหนไม่ได้ดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่ามันถูกจริตกับคุณแค่นั้นนะคะถ้าเกิดใครสนใจทักมานะคะ โอเคไหมทักมาเลยค่ะไปแล้วค่ะ